สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็พาเพื่อนๆมา ดูไม้มงคล แล้วก็เป็นสมุนไพรด้วยนะคะ อีกชนิดหนึ่ง ที่ชื่อว่าสิงหโมรานะคะ นี่ค่ะ ดูเขาแล้วคล้ายๆกับจงอางนะคะ เพียงแต่ใบลายเขาต่างกันนะคะ เขามีหูยาวๆเหมือนหูกระต่ายเลยนะคะ นี่ค่ะ ใบสวยน่ารักเชียวนะคะ เห็นครั้งแรกก็ถูกใจเลยนะคะ นี่ก็คือว่านสมุนไพรที่ชื่อว่าสิงหโมรานะคะ เป็นไม้สมุนไพรที่ดีอีกชนิดหนึ่งนะคะ เป็นไม้โบราณนะคะสำหรับไม้ชนิดนี้ ลำต้นเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ลำต้นของเขาจะมีหนามนะคะ ถ้าเราลูบลงนี้หนามไม่เกี่ยวนะคะ แต่ถ้าลูดขึ้นแบบนี้นะคะ ก็จะเกี่ยวถึงจะเป็นหนามทู่ๆแต่ก็เกี่ยวได้นะคะ อันนี้ก็บ้านไร่วังพยอมได้ไปขุดมาแต่ในสวนคุณตานะคะ ได้มาแค่2ต้นนะคะ ก็เลยเอารีบเอามาใส่กระถางไว้นะคะ ตอนขุดก็ไม่ได้ให้ดูนะคะ เพราะว่าแดดกำลังร้อน ดูสิคะ คอพับคออ่อนเลยสงสัยต้องใช้ไม้ปักแน่ๆเลย ส่วนต้นนี้ก็ดีหน่อยนะคะ เพราะต้นเขายังเล็กอยู่ ก็มีเหลืออยู่ไม่มากนะคะ เพราะว่า กว่าจะบุกป่าถางดงเข้าไปหาได้ก็นานพอสมควรนะคะ เจออะไรที่แปลกตาก็รีบขุดเอามาใส่กระถางแช่น้ำไว้ก่อนเลยนะคะ เพราะช่วงนี้ก็ลมลงอากาศแห้ง แล้วก็ลมพัดแรงทำให้แห้งไวพืชก็จะเหี่ยวได้ไวนะคะ เป็นไม้ประดับก็สวยนะคะ ถ้าจะพูดไปแล้วนะคะ ใบเขามีสีสวยนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเขาเป็นกอใหญ่ๆก็จะสวยมากนะคะ มีสรรพคุณทางสมุนไพรที่ดีเยี่ยมนะคะ เป็นไม้มงคลไม้โบราณที่นับวันก็จะหายากนะคะ ตอนนี้ราคาก็สูงสามารถปลูกไว้ป้องกันอันตรายจากภูตผีปีศาจได้ คนโบราณจึงนิยมปลูกไว้เพื่อคุ้มครองป้องกันภัยพิบัตินะคะ แล้วก็รักษาคนเจ็บป่วย ได้ดี อีกด้วยนะคะ ต้นและใบมีรสร้อน มีสรรพคุณ ช่วยรักษา มดลูกสำหรับสตรีหลังคลอดบุตรใหม่ๆนะคะ ด้วยการเอา ลำต้นเขานะคะนี่ค่ะลำต้นแบบนี้นะคะ ที่ อันนี้เล็กไปเดี๋ยวเอาต้นนี้นะคะ ถ้าเขางามสมบูรณ์ดีนะคะ เขาจะใหญ่ต้นลำต้นนี้เท่านิ้วโป้งมือเลยนะคะ นี่ค่ะลายใบลายเขาก็สวยนะคะมีดำสีน้ำตาลแล้วก็สีเขียวนะคะ ลายต้นเขาก็สวยถึงจะมีหนามแต่ก็ไม่ได้ทำอันตรายอะไรนะคะ หั่นลำต้นแบบนี้นะคะ หั่นเป็นท่อนเล็กๆนะคะ เราจะเรียกลำต้นหรือจะเรียกว่าก้านใบก็ได้นะคะแต่บ้านไร่วังพยอมก็ถนัดเรียกลำต้นนะคะแต่บางคนก็บอกว่าต้องเรียกก้านใบนะคะและลำต้นเขาหายไปไหนล่ะคะ ก็ จะใช้ก้านแบบนี้นะคะ กับ ใบของเขาหั่น แล้วก็ต้มนะคะ ต้มกิน จะ แก้อาการปวด ในมดลูก ได้นะคะอันนี้ก็จากประสบการณ์ของ เพื่อนนะคะ คือเขาเป็น ก็ มีคนโบราณนะคะบอกว่าให้ลองใช้ต้นพะเนี้ย หั่นและต้องต้มให้เพื่อนกินดูก่อน เผื่อหาย ก็ต้มให้เขากินนะคะ เช้าขึ้นมาเขาก็ไม่มีอาการนั้นอีกเลย จากวันนั้นถึงวันนี้ก็4 ปีแล้วนะคะที่เขา กินแล้วก็ไม่เคยเป็นโรคอาการนี้อีกเลยนะคะ สมุนไพรไทยที่ชื่อว่า สิงหโมลา ไม้ใบสวยเป็นไม้ประดับ เป็นไม้มงคลที่ป้องกันภัยอันตรายจากภูตผีปีศาจ ได้ เป็นสิริมงคล แถมยังเป็นสมุนไพรที่รักษา โรคได้นานาชนิดนะคะรักษาได้โรคเบาหวานก็ได้นะคะแล้วบางคนบอกว่า รักษาโรคมะเร็ง ปากมดลูกได้นะคะแต่อันนี้บ้านไร่วังพยอมก็ ไม่ได้เคยทดลอง หรือว่าให้ใครรับประทานนะคะเพราะว่า ไม่ได้ใช้ด้วยตัวเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ที่ ทุกสิ่งทุกอย่างที่บ้านไร่วังพยอมบอกมาว่าสมุนไพรนั้นนี้ว่าใช้รักษานั่นนี่ก็คือต้องใช้ด้วยตัวเองก่อนนะคะถึงจะมาบอกได้ว่าได้ผลมากน้อยแค่ไหนนะคะ ถ้ายังไม่ได้ทดลองใช้เองหรือว่าไม่มีใครที่ใช้แล้วหายก็ไม่สามารถที่จะบอกได้นะคะ เพราะว่าบ้านไร่วังพยอมไม่ได้เป็นหมอ เพียงแต่แนะนำ ขอโทษค่ะ เพียงแต่แนะแนวทางเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งสำหรับ ผู้ที่ หาทางออกไม่ได้นะคะ หรือว่า รักษาทางปัจจุบันแล้วไม่หายหรือว่า พูดง่ายๆก็คือ การรักษาทาง แพทย์แผน สมัยใหม่ ก็ต้องใช้เงินเยอะนะคะ บางครั้งก็หาย บางครั้งก็ไม่หาย ก็มาใช้สมุนไพร โชคดีก็หายโดยที่ไม่ต้องเสียเงินเยอะนะคะ เพราะตอนนี้ก็รู้ๆอยู่นะคะว่าการทำมาหากินก็จะฝืดเคืองนิดนึงนะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมารู้จักกับสมุนไพรใกล้ตัวอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่ชื่อว่าสิงหโมลานะคะ เป็นไม้ใบสวย เป็นไม้มงคล เป็นไม้สมุนไพรอีกตัวหนึ่งนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ